สวัสดีครับ
<coughs> สวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย เราอยู่ในรายการ Q&A วันนี้เรามีคำถามอะไรบ้าง
มีอยู่ มีอยู่ประมาณ
ประมาณเท่าไหร่
หกคำถามหกคำถาม
เอาว่ามาคำถามแรกเลย
คำถามแรกเมื่อไหร่จะตัดต่อคลิปผมเสร็จ
บิดบิดบิดแล้วก็บิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด
ควย
เอาต่อไป
อ่าคำถามที่สอง จะเปิดเซิร์ฟ Discord ไหม
เปิดแล้วเรียบร้อยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปใครจะเข้าก็เข้า
อันดับสาม ดูคลิปของเพื่อนพี่ยัง
ดูแล้วเรียบร้อยใช้ได้พัฒนาไปกว่าเดิม
อันดับที่สามพี่คิดไงกับเพื่อนพี่
ปกติไม่คิดอะไรมากมันก็เพื่อนนั่นแหละคิดเหมือนเพื่อน
อันดับ ที่เท่าไหร่วะกูลืมหนึ่งสองสามสี่ห้าอันดับที่ห้า สอนเล่นกัดยังไงให้เก่งและเทคนิคต่าง
เทคนิคต่างๆใช่ไหม เราแค่จำไว้อย่างแรกหนึ่งคือต้องเรียนรู้ประเภทซอมบี้ก่อน มันจะมีหมด5ประเภท ซึ่งประเภทจะมีตามนี้ ไอตาแดง ไอตัวตาโอ้ยเชี่ยไฟไหม้ เมียตะเกียง ไอ้เหี้ยไม่มีตัวธรรมดา มีไอตะเกียงไฟ มีไอตาแดง ไอวิศวะแล้วก็ระเบิด ข้ามมาเลย นั่นแหละ คิดง่ายๆวิธีการจำประเภทซอมบี้นี้ แล้วก็วิธีการเอาชนะมันได้ง่ายที่สุด อย่างแรกนะครับ คุณเห็น runner แล้วเพื่อนถูก runner กินเมื่อไหร่ ให้คุณทำการ ฆ่ามันให้เร็วที่สุด ไปตัวต่อไปขวาน วิธีการสู้ง่ายที่สุดคือ อันนี้ไม่เกี่ยว วิธีที่ง่ายสุดคือชักดาบแล้วแทงมันไปเรื่อยๆ เอาใหม่ น่าแค่เอาดาบแทง แต่ย้ำว่า <coughs> อย่าหาทำ กับการที่มึงเอาเมลีไปสู้กับมันบ่อยๆตัวต่อไปไอ้ถัง ง่ายที่สุดเลยยิงมันจะระยะไกลแต่อย่าเอาเมลีไปแทงมันก็พอมันก็จะ กลายเป็นโกโก้คันเหมือนในโฆษณา นั่นแหละ trick ง่ายๆจำประเภทซอมบี้ไว้แล้วก็พยายามอย่าตาย ใช่ไหมเลยคะ
ใช่ครับ
มีคำถามต่อไป
ขออนุญาต AFK ก่อนนะครับ โอเคผมกลับ
มาผมจะสาธิตวิธีการสู้กับไอตัวถังระเบิดทั้งหมด50ตัว เสกมันออกมาที่50ตัว
ได้
นี่จะเป็นวิธีที่ฆ่ามันได้ง่ายที่สุดด้วยปืน Air Rifle ราคา 10,000 บาท เราก็แค่รอ ให้เรขาเสก bobber ออกมาก่อนสัก50ตัว นี่50ตัวนะครับวิธีง่ายที่สุดชักปืนขึ้นมาแล้วก็ เชี่ยเป็นเหลือรอดวะ จำไว้สั้นๆเลยอย่าไป melee bobber ก็พอ มันเป็นสิ่งที่ควายที่สุด นี่คือวิธีการจัดการ runner ที่ดีที่สุด วิ่งล่อมันไปเรื่อยๆเป็นวงกลม มีคำถามอีกไหม เราจะได้ออกจากไอ้ข้อนี้เลย
เทคนิค
เทคนิคอะ ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วแค่จำไว้อย่างเดียวคืออยู่ยังไงให้รอด
ไม่เทคนิคแบบมึงไปเหี้ยแม่งกูทำอะไรก็ได้วะ มาเทคนิคก็ง่ายๆ flick ตีนะครับการ flick ตีก็เวลาจะ flick ตีก็ผมใช้บ่อย ให้ปรับมุม saber เป็นมุมล่างแล้วก็ flick ตีแบบหันหน้าจอแล้วก็ตีมันจะเป็นแบบปุ่ม เชีย
เยี่ยม มาเดี๋ยวสาธิตวิธีการ flick ตีให้ดู ด้วย Heavy Saber แต่จำไว้เลย Heavy Saber อย่าไปตีข้าง มันจะดูกากล็อกมุมไว้แล้วก็ตีด้านล่าง มันก็จะเป็นแบบนี้
แล้วการ flick ตีมัน flick ตีได้หลายอาวุธนะครับก็อย่างเดียวที่อย่าเอาไปลอง flick ตีก็คือ pike แล้วก็ bayonet
เพราะแม้นมันจะกลายเป็นแบบนี้ มันก็จะแทงโดนบ้างไม่โดนบ้าง
มันแทงได้แค่ตัวเดียวอย่าไปสรรหา
อะไรกันหา
Hand axe มัน flick ตีได้แต่ flick ยาก
คิดยาก
แล้วนี่เดี๋ยวผมจะลอง flick ตี เห็นไหม flick ตีไม่ได้ ตายด้วย แนะนำใช้ saber ดีกว่า
ใช้ saber
ใครที่มันบอกว่า hand axe ดีกว่า saber อะให้ลองกลับไปคิดใหม่
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวสาธิตให้ดู reset ตัวหน่อย
ได้ได้
flick ตีของ hand axe แล้วก็ลอมมาผมก่อนแล้วก็ เนี่ยวิธีการ flick ตีแบบ hand axe ที่มันโดนหลายตัว
มัน hand axe มันโดนหลายตัวอยู่แล้วแต่ saber แนะนำกว่าเพราะว่ามันตีไวกว่า จะลองสาธิตถ้ามี runner 50ตัว
มา50ตัวเลยอะไรนะ
นี่มาแล้ว
นั่นแหละตามนั้น
นั่นแหละ ถ้าเจอซานเซบาสเตียนโซโล่ก็มันแตกฝูงอ่ะมันไม่ค่อยแนะนำให้ flick ตี
ไม่แนะนำในซานเซบาสเตียนเพราะว่ามันจะมาเป็นฝูง
ก็หมดแล้วนะครับสำหรับเทคนิคที่พวกผมรู้เพราะว่าพวกกูมีแค่นี้แหละ
ใช่บุกูมีแค่นี้
แล้วก็ Q&A 2แนะนำวิธีฟาร์มตังใน Guts and Blackpowder เลยครับ
วิธีฟาร์มอ่ะถ้าง่ายที่สุดคือพยายามเล่นทุกวันแล้วก็เล่นด่าน object แล้วก็ยังไงก็ได้ทำยังไงก็ได้ห้ามตายถ้าตายมันก็ ตังมันเยอะ
แนะนำเล่นด่านเบลิซีนาแต่มันจะยาวไปนิดนึงแต่มันก็ฟาร์มตังดี
มัน จะฟาร์มตังดี
ไม่แนะนำโมดูฮุดเพราะว่า
มันสั้น
มันสั้นแล้วก็ไม่มีเกิด
ไม่มีเกิดถ้าจะเกิดอีกทีบนเรือแต่มันจะเป็นด่านสุดท้าย
แบบที่แนะนำที่สุดก็คือไลท์ซิปเพราะว่ามันสั้นแล้วก็ง่ายที่สุด
ไลซิสซานเซบาสเตียนแล้วก็โรสคอฟ
แบบที่ไม่แนะนำโรสแบบที่ไม่แนะนำที่สุดก็คือโคเปนเฮเกน
โคเปนเฮเกนมันยากโรสคอฟใครโหดก็เล่น
ใครกล้าก็
นั่นแหละตามนั้น
ทำแบตก็ได้ ก็หมดไปแล้วนะครับคำถาม
เรามีอะไรจะพูดไหม
มีครับ
เอาว่ามา
เมื่อไรคลิปผมจะตัดต่อเสร็จ
หลังจากคลิปนี้ ตัดเสร็จ คลิปนั้นก็จะมา
คลิปอะไร
ตอนไหนวะ
ฮะ Holy shit
โอ้ยมาหมดแล้วแค่นี้
พอ Q&A เสร็จก็จะ พวกผมก็จะทำเป็น full คลิปนะครับวิธีไกด์สอนเล่นการพอเดอร์ยังไงแบบฉลาดฉลาด
แล้วก็รีวิวพวกของต่างๆแล้วก็แมป
ใช่ครับ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ไปแล้วครับท่านผู้ชม